สวัสดีครับกรจาก ManagerGame นะครับ ในวันนี้เราจะมา Review สินค้าตัวใหม่จาก Razer ที่เราได้รับมาไม่นานมานี้นะครับ โดยชิ้นแรกจะเป็น Keyboard ชิ้นที่สองจะเป็นหูฟังนะครับ และชิ้นสุดท้ายเป็นเมาส์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับ นั่นคือตัว Keyboard Razer Black Widow Chroma นะครับ ซึ่งรูปลักษณ์ภายนอกจะเหมือนกับตัว Black Widow Ultimate สองพันสิบสี่ ครับ ผิววัสดุด้านนอกจะเป็นพลาสติกดำด้านนะครับ มีความแข็งแรงทนทานนะครับ ส่วนปุ่มจะเป็น mechanic switch Razer Green Switch นะครับ ที่ Razer เขาพัฒนาขึ้นมาเอง เวลากดดูจะมีเสียงสองจังหวะนะครับ เหมือนการคลิกเมาส์นะครับ มาดูที่สายกันบ้างครับ นี่จะเป็นสายถัก มีสี่สายด้วยกันนะครับ สองอันนี้สำหรับเสียบหูฟังนะครับ อันนี้เป็นพอร์ต ยู เอส บี แล้วก็ตัว power นะครับ ซึ่งสายพวกสามตัวนี้สำหรับคนที่ต้องการใช้พอร์ตด้านข้างนี้นะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากใช้ก็สามารถใช้ตัว power ตัวนี้ตัวเดียวได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่หูฟังนะครับ ตัวฟังตัวนี้จะมีชื่อว่า Razer Kraken เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ดูวัสดุด้านนอกนะครับ ด้านบนจะเป็นผ้านะครับ แล้วก็มีรูปตัวเล็กโลโก้ Razer อยู่ด้านบนนะครับ ส่วนหูฟังเนี่ยครับ จะทำจากหนังนะครับ ตัวหูฟังนั้นสำหรับสามารถยืดได้นะครับสำหรับใครที่ศีรษะใหญ่กว่าปกติ ด้านล่างจะเป็นไมค์นะครับ ไมค์สามารถยืดออกมาได้นะครับ เป็นสายมีปุ่มกดปิดเปิดไมค์อยู่ตรงนี้นะครับ สามารถดึงพับเก็บได้ทำให้ไม่เกะกะครับ ส่วนสายนี่นะครับ จะเป็นสายถักความยาวประมาณ สองเมตรนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัวนี้จะเป็น ยู เอส บี โดยกำเนิดนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่เมาส์นะครับสำหรับเจ้าเมาส์นะครับ เจ้าเมาส์ตัวนี้มีชื่อว่า Razer DeathAdder Chroma นะครับ ผิววัสดุด้านนอกจะเป็นพลาสติกที่มีความขรุขระออกจากสากมือเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าใครใช้จนชินแล้ว จะจับถนัดมากกว่าผิวเรียบนะครับ มาต่อที่ด้านข้าง ด้านข้างจะมีการเสริมแผ่นยางนะครับ เพื่อเพิ่มความกริบในการจับเสริมมาทั้งซ้ายและขวานะครับ เนี่ยครับ ส่วนปุ่มสองปุ่มนี้ที่ใช้หัวแม่โป้งกดก็จะปกติเหมือนเมาส์ทั่วไปนะครับ เรามาดูกันที่สายกันบ้าง จะมีความยาวประมาณ สองเมตรนะครับ ซึ่ง สายก็เป็น ยู เอส บี เหมือนเมาส์ปกติทั่วไปนะครับ เรามาดูกันที่ Razer ของเจ้าเมาส์ตัวนี้นะครับ ข้างใต้เขาเขียนบอกไว้ว่าเจ้าตัวนี้จะใช้เซ็นเซอร์แบบ สี่จี นะครับ สามารถตั้งค่า ดี พี ไอ ตั้งแต่ หนึ่งร้อย ดี พี ไอ ไปจนถึง หนึ่งหมื่น ดี พี ไอ เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเป็น ดี พี ไอ ที่สูงมาก เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันต่อที่การใช้งานจริงนะครับ เรามาดูกันที่การใช้งานจริงนะครับ เจ้า Keyboard ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเราต้องดาวน์โหลดโปรแกรม Razer Synapse สองจุดศูนย์ มาติดตั้งไว้ในเครื่องก่อนนะครับ ซึ่งเจ้าโปรแกรมตัวนี้เราสามารถหาโหลดได้ตามอินเทอร์เน็ต เจ้าตัวโปรแกรมตัวนี้จะทำให้เราสามารถปรับการแสดงแสงสีและมันได้หลายรูปแบบนะครับ อันแรกคือ Wave นะครับ Wave คือการเล่น Wave จากซ้ายไปขวา รูปแบบต่อมาที่อยากนำเสนอก็คือ Reactive นะครับ ซึ่งด้วยเจ้ารูปแบบตัวนี้จะแสดงแสงไฟเฉพาะปุ่มที่เรากด J W E นะครับ แล้วมันก็จะหายไปนะครับ รูปแบบที่สาม Spectrum Cycling ก็คือการวนลูปสี จากสีแดงเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ รูปแบบตัวต่อมาที่เราอยากนำเสนอก็คือ Custom ซึ่งความพิเศษของมันคือเราสามารถเลือกกำหนดได้ว่าปุ่มไหนจะเป็นสีไหน ยกตัวอย่างเช่นสำหรับใครที่เป็น Core เอฟ พี เอส นะครับ เราสามารถตั้งปุ่ม W ให้เป็นสีแดงนะครับ ปุ่ม A ปุ่ม S ปุ่ม D ส่วนปุ่มเลือกอาวุธ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็สามารถตั้งให้เป็นอีกสีหนึ่งได้นะครับ อย่างเช่นให้เป็นสีเขียวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้านะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานจริงของเจ้าเมาส์ Razer DeathAdder ซึ่งเจ้าเมาส์ตัวนี้เราก็ต้องใช้โปรแกรม Razer Synapse สองจุดศูนย์ เช่นกันเพื่อให้มันสามารถแสดงสีได้หลากหลายนะครับ สี Scroll Wheel เป็นสีเขียว ส่วนตัวโลโก้เราก็ให้เป็นสีน้ำเงิน มาถึงชิ้นสุดท้ายกับหูฟังนะครับ Razer Kraken เจ็ดจุดหนึ่ง Chroma สำหรับการแสดงสีของมัน เราสามารถเลือกให้เป็น Full Spectrum Cycling ก็คือมันจะเปลี่ยนสีอัตโนมัติ หรือว่าจะเลือกแบบ Breathing มันจะค่อยๆสว่าง แล้วก็ค่อยดับลงไปเองนะครับ ตัวไมค์นะครับ จะเป็นแสงสีขาว ซึ่งเจ้าไฟตัวนี้จะแสดงสถานะของการปิดเปิดไมค์นะครับ อย่างสมมุติเราปิด มันก็จะดับไปนะครับ เนี่ยครับ คุณภาพเสียงของตัวหูฟังนะครับ เราสามารถเลือก calibrate ได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการ เสียง รอบทิศทาง แบบเยื้องซ้ายเยื้องขวา ปรับกี่องศาก็ได้นะครับ หลังจากที่ได้ทดลองใช้มานะครับ สรุปจุดเด่นของเจ้า Razer Chroma ก็คือแสงสีของแสงไฟ แอล อี ดี นะครับ ที่สามารถ แสดงได้หลากสีหลากหลายรูปแบบ ซึ่งต่างจากอุปกรณ์ Razer ที่ผ่านมานะครับ ที่เน้นสีเขียวเป็นธีมหลักสำหรับคอเกมคนไหนที่ต้องการอุปกรณ์ดีๆในการเล่นนะครับ เราขอแนะนำเจ้า Razer Chroma ตัวนี้เลยนะครับ รับรองไม่ผิดหวัง และถ้าโอกาสหน้ามีอุปกรณ์ชิ้นใหม่มา เราจะนำมา Review ให้รับชมกันอีกนะครับ สวัสดีครับ